โอเค
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ EP 3 นะครับ
บ้านผมก็ยังอยู่ชั้น3เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีระเบียงนิดหน่อย ตอนนี้นะฮะสามารถสร้างเงินจากชั้น3ได้แล้วนะฮะ เอ้ยชั้น4ดินะเนี่ย โอเค ผมขอสร้างนี้ก่อน 50,000 อะไรอะทางเส้นทาง โอ้พระเจ้า อัพนี้เลย 30,000 ลิฟต์ครับลิฟต์ไว้ลง โห ชั้น4กล่องละ1,000ถ้ามีตัวแปรก็โอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวนะผมจะซื้ออันนี้ 90,000 อันนี้ 30,000 เอา ถ้ามี 30,000 ก็อัพ 30,000 ก่อน เย้60,000อ่ะ โอ้พระเจ้าอัพ 30,000 ก่อนเลยแล้วกันเอ้ย ชั้น4เดี๋ยว อุ้ย 80,000 แล้วงั้นไปเอาอีก อัพอันนี้เป็น 90,000 ครับท่านผู้ชมชั้น4 90,000 ไป โอ้โหเป็นแสนว่ะเริ่มเป็นแสนแล้ววะ เดี๋ยวผมจะอัพสายพานลำเลียงต่อไป ปึ๊บ มาละเงินเริ่มมาละเงินเริ่มมหาศาล ชั้น4สายพานลำเลียงเร็วขึ้นหรือเปล่า ใช่ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ เป็น กำแพง มา ถ้ามีตัวอัพผมจะไม่อัพไอ้พวกนี้นะเฮ้ยเกียร์4คืออะไรวะ What the fuck ปืน ไว้ทำอะไร อ๋อเฮ้ยอ๋อ ผมรู้แล้วไอ้สัสอันนี้อัพไป คืออะไรไม่รู้น้ำเพื่อ เสียเงินเปล่าๆไม่เอา มา 70,000 ชั้น4อะไรอ่ะไม่อัพ จะอัพอันนี้ 150,000 ตอนนี้เรา มี 90,000 ขาดอีก 60,000 โอ้โห ตอนนี้เงินไหลรัวๆฮะจาก EP 1 EP 1เพิ่งชั้น3ใช่ไหม EP นี้น่าจะ เพิ่มขึ้นอีก ตอนนี้เงินครบแล้วครับ ไปชั้น4เลย อัพอันนี้เลยนี่ กล่องเท่าไหร่วะ กล่องละ 2,000 เย็ดแค่ โอ้พระเจ้า อันนี้กล่องละ 2,000 อันนี้กล่องละ 1,000 มี 1,500 โอ้โหแป๊บเดียว 60,000 แล้ว สวย ดูดิ เงินไหลลงมาเทมา 250,000 ใช่ไหมเราจะอัพเงินก่อนครับตัวนี้เราสามารถขับรถดู บ้านอื่นบ้านคนอื่นได้นะ ฮะนี่ขับรถเป็นละพี่ก่อนขับรถไม่เป็น นี่อันนี้ก็รอคนอื่นเข้ามาสร้างนะฮะ โหขอได้ไหมเนี่ย ฮะขอได้ไหม ขอไม่ได้วะ What the fuck ไม่ใช่บ้านเราถ้าไม่ใช่บ้านเรามันก็เอาไม่ได้นะ แต่เรามาส่องได้นะ เฮ้ยทำไมคนหายกันหมดแล้ววะ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียว ถ้าผมออกมัน จะหายเปล่าวะตั้งแต่ EP 1คือผมยังไม่ได้ออกเกมเลยนะโอเค 290,000 แล้ว อือฮึ เชี่ยเอ้ยเป็นล้านว่ะทีเนี้ย ไอตัวอัปเกรดอ่ะ ผมรู้แล้ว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 รู้แล้ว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  เอาปืนนี้ไปยิงอันนี้ดิ ยิงได้ปะ ฮะ ไป สวยน้องทำดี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  ขึ้นไป เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป เอาไว้ต่อวะ ไม่ใช่ ไปทางไหนต่อวะ ฮึบฮึบฮึบ สวย เฮ้ยสวย นี่ไง <laughs> ได้แล้วเว้ย โบนัส4 นาที ไปสวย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 ได้ไหมวะ600,000มันโบนัสยังไงวะ800,000มันโบนัสยังไงวะ 1.5 อันนี้เหรอเออวะ มันตอนแรกมัน1นี่ว่ะ เย็ดเคเย็ดเคเย็ดเคเคโอ้โหโอ้โห 900,000แล้ว 907,000 ล้านแล้วครับผม ขอขึ้นไปอัพอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยคูณ2กล่องละ 3,000 กล่องละ 4,000 นะฮะ1 คูณ 5ครับเอ้ยคูณ 1.5 ลงมาเทมาลงมาเทมา ผมต้องอัพตัวทำเงินให้เต็มซะก่อนแล้วค่อยไปอัพที่อย่างอื่น ไอตัวนั้นมันเท่าไหร่วะ600,000เท่าไหร่วะ640,000 640,000ว่ะ ตอนนี้ผมมี570,000 570,000แล้วเว้ย603,000ไปครบ ปั๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยสร้างเต็มที่ ตอนนี้ชั้น4เราทำเงินได้เต็มที่แล้ว ส่วนที่เหลือเราต้องไปอัพ ไอตัวที่มันบอกให้อัพอะ ของกะโหลกกะลา ขึ้นชั้น5ได้เลยไหมอันนี้อัพอะไรอะราวแก้ว อะไรวะ อัพมาทำไม อัพมาทำไม ก็ไม่รู้ ชั้น3มีอะไรให้อัพมาห้องน้ำ อ่ะเต็มโอ้ย มึงยังมีอันอื่นอีกนะ อ่ะ เอาไปหมด เต็มแล้วใช่ ขึ้นชั้น5ได้เลยไหม เอาไหม มีไหมล่ะ400,000ครับรอบละ400,000ยัดแค่ ย่างชิว อะไรวะเนี่ย ดัมเบลมึงออกกำลังกายบ้างวะเนี่ย โอ้ โคตรสิ้นเปลืองบอกเลย แล้วมาฝั่งนี้อีกนะ300,000 บันได ลาว มึงโอ้ยเก้าอี้อาบแดด เอามาทำไมเอ้ย100,000อะไรวะชั้น6มาแล้วเว้ยเอ้ยไม่ใช่ชั้น6นี่หว่า ผมจะลองอัพอันนี้ก่อน นี่อัพอันนี้ก่อนอัพอันนี้ก่อนเลย โอ้ หลังคาชั้น4มาละควายสวย ชั้น2นี่ไง มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย จะต้องอัพเงินก่อน ส่วนที่เหลืออย่าเพิ่งอัพ นี่บันได ได้แล้วครับ ชั้น5ปะ ชั้น5 เพราะว่าเราต้องอัพ เอาเงินก่อน เย็ด เย็ดตึงจัด เส้นทาง อ่าฮะ อะไรวะ ยังไม่มี โดดลงไปเลย ราวแก้ว เกียร์5คืออะไร อ้าว ทำไมมันไม่มีไอ้นิววะ ตัวทำเงินวะ ตัวทำเงินไม่มีวะ What the fuck หรือว่าเราต้องอัพ ชั้น4ให้เต็มก่อน พืช ต้องมีพืชก่อนเหรอ อะไรของมันวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง มาแล้วนี่ ใช่ไหม ลิฟต์ ได้ลิฟต์ละ ลิฟต์แล้วทำไงต่อ ไม่มีชั้น6หรอ ฮะ เอาไม่มีตัวทำเงินเหรอเนี่ย อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะหาเงินจากชั้น5ได้ยังไง
เอาละฮะชั้น
ผม
5 ไม่สามารถสร้างเงินได้ครับ หรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเอามาลุ้นต่อ EP หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ